สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เอ่อ ดูได้ทางลัคนาและราศีนะคะ แล้วก็เราใช้โหราศาสตร์ไทยในการแบ่งวันที่สำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูเป็นครั้งแรกนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจก็ให้คุณกดเข้าไปดูใต้คลิปนะคะ เอ่อ จะมีวันที่ของราศีนี้นะ ก็เข้าไปดูกันนะคะ เอ่อ เรามาเริ่มต้นที่คนโสดกันเลยนะคะ คนโสด เบนมองว่าจริงๆแล้วว่ามีคนเข้ามาหาคุณนะ มีคนเข้ามายื่นมิตรไมตรีให้คุณเหมือนกันนะ แต่ดูเหมือนว่าคุณจะยังแบบ ไม่อะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย คือแบบฉันอยู่ตรงเนี้ยของฉันอะก็โอเคแล้ว คุณกำลังพอใจอยู่ณจุดนี้เลยนะคะ มีความสุขอยู่ณจุดที่เป็นเก้าถ้วย เออ เก้าถ้วยตรงนี้เลย กลางๆเลย แถมมา ข้างๆยังเป็นสี่ถ้วยอีก สี่ถ้วยคือความเบื่อหน่ายและเซ็ง ตรงนี้ฉัน ประมาณว่า ตรงนี้ฉันว่าฉันมีความสุขแล้ว อย่ามายุ่งกับฉันเลย อะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่ต้องมายื่นถ้วยยื่นอะไรให้ฉันทั้งนั้นอะ ทำนองแบบเนี้ยนะคะ เนี่ย เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเขามายื่นถ้วยให้คุณ เด็กถือถ้วยไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นเด็กกว่าคุณเสมอไปนะจ๊ะ เอ่อ คนอายุเท่าๆกันก็มี สิ่งที่เบนเห็นนะ เอ่อ เยอะอะ เบนไม่ค่อยจะ เบนไม่บอกหรอก เออ เบนจะไม่บอกหรอกว่ามันธาตุอะไร ธาตุอะไรอะ ให้คุณดูเอาเอง เบนอยากให้คุณเปิดใจแต่เปิดกว้างๆ เปิดโล่งๆอะ คุณเข้าใจใช่ไหม เออ หน้าที่การงานดี คนเจ้าชู้ เอ่อ แจกจ่ายความรักไปทั่วก็มี มี เอ่อ อัศวินถือถ้วย อยู่ตรงนี้ ใต้สำรับนะคะ มีอัศวินทั้งถือถ้วย ทั้งถือเหรียญ เอ่อ หกถ้วย ปลาสายเปก็มีนะคะ อายุมาก อายุน้อยมีหมด แต่ดูเหมือนว่า อ๋อ แล้วก็คนที่ คนที่ติดต่อประสานงาน หรือคนที่ ร่วมงานกันน่ะ เออ นะ พูดคุยหรือพบเจอกันในเรื่องของการทำงาน ก็มี นะคะ ทีนี้เนี่ย คุณรู้สึกว่าช่วงเนี้ยชีวิตคุณน่ะ มันวุ่นวายมากแล้ว แล้วเบนมองว่าช่วงนี้คุณก็ขี้หงุดหงิดด้วยเนาะ อืม มันมีสามดาบอยู่แถวๆเนี้ย มีสามดาบ มีห้าไม้เท้าอะไรแบบเนี้ยนะคะ มัน มันส่งอารมณ์ให้ประมาณว่า อย่ามายุ่งกับฉัน อะไรอย่างเงี้ย อารมณ์แบบของขึ้นง่ายอะช่วงเนี้ยนะ องค์ลงง่ายหน่อยนึงนะคะ พวกคุณอะอารมณ์ค่อนข้างจะวูบไหว Temperance แบบเนี้ยนะคะ แบบ ไหวไปไหวมา เบนมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยนะ มีทั้งอย่างที่บอกอะค่ะ มีทั้งคนที่แบบเจ้าชู้เจ้าชู้กะล่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็มีทั้งไม่รู้แหละผู้ชายทั้งผู้หญิงอะ มันมีลักษณะแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็ เอ่อ คนที่จริงจังก็มีนะคะ มีสัญญาณของความเป็นคู่เข้ามาด้วยเหมือนกัน แต่ เออ แต่คุณอย่าเพิ่งจินตนาการหรือมโนไปไกลว่าแบบ เฮ้ย เนื้อคู่ฉันจะมาแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ย หยุดนะคะ <laughs> นี่เป็นการอ่านทั่วไป คือแบบ อย่าเพิ่งแบบ อย่าเพิ่งเพ้อนะคะ เอ่อ คุณต้องดูดีๆนะคะ มันไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่อยู่บน ที่อยู่ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์เนี่ย จะได้เจอคู่แท้ในเร็ววัน ไม่ใช่นะคะ อย่าเพิ่ง เอ่อ บางคนนะ คนที่เข้ามาแบบจริงๆจังๆอ่ะ ก็มีอัศวินถือเหรียญเขาเป็นคนจริงจังนะ เออ เขาเป็นคนจริงจังลักษณะของเขาอะนะ แล้วก็มีคนที่ เหมือนกับ จะบอกว่า สภาวะของของคนที่เข้ามาหาคุณอะอย่างที่เบนบอกตั้งแต่ตอนต้นนะ ว่ามีทั้งคนที่กระล่อน เออ ไปเรื่อยๆ ยังไม่หยุด ยังไม่ ยังไม่คิดจะหยุด กับคนที่พร้อมที่ หาที่หยุดแล้วอะ เออ หาที่หยุดแล้ว หาความมั่นคงในชีวิตการงานและ เอ่อ การมีคู่แล้ว เนี่ย มันมีคนลักษณะพวกเนี้ยปะปนเข้ามาหาคุณ เบนใช้คำว่าปะปนนะคะ เพราะฉะนั้น เจ็ดเหรียญในใบสุดท้ายค่ะ คุณคุยได้ค่ะ และก็ดูพิจารณาดีๆ รอค่ะ นะ รอ อย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปว่า เฮ้ย คนนี้ดูดีจังเลย เอ่อ สายฝอตีเกาอะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบ สเปคฉัน คุณอย่าเลือกคนที่สเปค เพราะว่าบางครั้งสเปคของคุณอาจจะไม่ใช่คนที่ถูกต้องและเหมาะสมสำหรับคุณก็เป็นได้นะคะ คือ ดูดีๆ อืม ย้ำเลยดูดีๆ เนาะ มันอาจจะไปเร็วซะหน่อยนะ <laughs> สำหรับ สำหรับ เอ่อ ราศีสิงห์เนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้มี มันไม่ มันไม่ได้มีประเด็นอะไรที่มันยุ่งยากหรือซับซ้อนมากนักนะคะ ที่เบนจะต้องมานั่งอธิบายให้คุณเสียเวลาฟังยาวๆอะเนาะ เอ่อ ทีนี้ค่ะ ไพ่ที่เป็นไพ่สรุปอะเห็นไหมว่าคุณได้ คุณได้เก้าถ้วย สองใบเลยนะ อันนี้ก็เก้าถ้วย อันนี้ ตรงกลางนี้ก็เก้าถ้วยนะคะ นั่นหมายความว่าคุณกำลังแบบ โอเคกับ ชีวิตณจุดนี้ เออ ฉันรู้สึกปริ่มสุขอยู่ณจุดนี้ <laughs> ประมาณแบบนี้ คุณดูหน้า คุณดูหน้าเขาสิ เออ เขายังแบบ โอเค ฉันอยู่ได้ ฉันสบายดี ถึงแม้ว่ามันจะขาดถ้วยไปหนึ่งใบ นั่นคือแบบ ขาดความรักของจากคนรักอะ อะไรทำนองแบบนี้ แต่ฉันก็อยู่ได้สบายดี อารมณ์คล้ายๆกับ อารมณ์คล้ายๆกับเก้าเหรียญอะ เออ ประมาณอย่างนั้นนะคะ ใบที่สองค่ะ ใบที่สอง เดท เห็นไหมว่าคุณน่ะ คือแบบฉันอยู่ได้สบายดี ฉันโอเคแล้ว ถ้าใครที่มาไม่จริง ใครที่ไม่พร้อมที่จะเข้ามาแล้วพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณ ไม่เอา เออ คุณตัดโชะเลย อ๋อ ตรงเนี้ยนะ เอ่อ เรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย ที่เป็นเห็นนะ สำหรับคนที่ สำหรับคนที่อยู่ใน เอ่อ ข้าราชการทหารตำรวจ แพทย์พยาบาล อะไรแบบเนี้ย คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นเป็นแต่ เอ่อ เรื่อง เรื่องความเป็นความตาย เออ ขออภัย ลิ้นพันกัน ช่วงนี้งานเยอะนะคะ งานเยอะ งานชุมมากเลย เหนื่อยหน่อยนะคะ ไม่หน่อยอะ สิบไม้เท้า แปดไม้เท้ากับสิบไม้เท้า มันเป็นมหากาพย์ของการงานของพวกคุณนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็สู้ๆนะคะ บอกได้คำเดียวเนาะ รู้เลย เห็นไพ่สิบไม้เท้าเนี่ย คุณแน่นอน หนักแน่นอนนะจ๊ะ แต่ว่ามีงานทำดีกว่าไม่มีอะเนาะ โอเค มา Romance Angel ค่ะ เขาส่งไพ่ใบนี้มาค่ะ Engagement ค่ะ มิได้หมายความว่าคุณจะได้ เอ่อ มั่นหมายกับใคร สวมแหวนอะไรอย่างนี้กับใคร แต่ แต่ว่าไพ่เขากำลังแบบ เขาจับพลังงานของคุณได้ที่เบนบอกเมื่อกี้ บอกเมื่อกี้ว่าคุณน่ะกำลังอยู่ในสภาวะที่คุณเบื่อ คุณเบื่อแล้วกับรักสามเศร้า คุณเบื่อแล้วกับการเจ็บปวด อะไรก็ไม่รู้เรื่องน้ำเน่าเขาน้ำตาที่ผ่านมา คุณแบบเบื่อเบื่อนะ พอคุณเบื่อ คุณเลยแบบถ้าใครที่เข้ามาหาคุณ แบบถ้าใครที่เข้ามาหาฉันในตอนนี้แล้วไม่พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอย่างรวดเร็ว หรือไม่พร้อมที่จะจริงจังกับฉัน คือแบบฉันไม่เอา ฉันยอมตัดแบบเนี้ย คือไม่ ไม่พร้อมที่จะคอมมิต หรือมีสถานะอะไรอย่างเงี้ย ที่ชัดเจนกับฉัน ฉันก็ไม่เอา เช่นเดียวกัน เอ่อ engagement เนี่ย บางครั้งมันก็ไม่ได้หมายความว่ามั่นหมายแต่งงานอย่างเดียว เอ่อ มันหมายถึงอารมณ์แบบเหมือน จากคำนิยามของไพ่อะนะ มันสามารถพลิกแพลงไปในทิศทางที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ข้อกำหนดกฎเกณฑ์ที่คุณตั้งไว้อะ เออ ประมาณแบบนั้นอะนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์ การคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนและมั่นคง สี่ไม้เท้าแบบเนี้ย คุณอยากได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เข้ามายังไม่พร้อม ฉันก็ไม่เอา นี่เป็น นี่เป็นเป้าหมาย นี่เป็น เอ่อ สัญญา เหมือนพันธสัญญาที่อยู่ในใจของคุณอะ ซึ่งเบนมองว่าไพ่ Romance Angel เขาก็คิดว่ามันโอเค สิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณคิดที่คุณวางเอาไว้ในใจอะ มันดีอยู่แล้วนะคะ เขาก็เลยขึ้นมาแบบเหมือน support คุณว่าตามนั้น ตามนั้นนะคะ ที่รักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ สำหรับคนโสดนะคะ ก็ทำ ทำงานอยู่กับตัวเองต่อไปค่ะนะ ถึงเวลาที่มันจะมาเดี๋ยวมันมาเองนะคะ คุณไม่ต้องตะเกียกตะกายหามันหรอกนะ ธรรมชาติก็จะจัดสรรให้คุณเองอย่างดีด้วยนะคะ โอเค ก็จบไปนะสำหรับคนโสดนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูในฝั่งของคนมีคู่ คนมีคู่ค่ะ เบนมองว่าช่วงนี้นะ แป๊บหนึ่งนะ เหมือนแบบ เหมือนไพ่เขากำลังจะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เอ่อ คนมีคู่ค่ะ เหมือนกับว่าช่วงเนี้ย เอ่อ ตัวคุณหรือคนในความสัมพันธ์ของคุณน่ะ เหมือนแบบ อยากอยู่กันแบบ อยู่ อยู่นิ่งๆอ่ะ เหมือนอยู่นิ่งๆต่างคนต่างอยู่ต่างอะไรอย่างเงี้ย ขี้หงุดหงิด อืม ขี้หงุดหงิด บางทีอยู่ใกล้กันมากๆเนี่ย ชวนทะเลาะ เออ ด้วยเรื่องจุกจิกจุกจิก อะไรแบบเนี้ยนะคะ ไอ้เรื่องจุกจิก เรื่องจุกจิกเหมือนเด็กตีกันอะ เออ ขัดอกขัดใจกันอะไรแบบเนี้ยนะคะ มีความ เอ่อ หวาดระแวงกัน เล็กๆน้อยๆ ขี้หึงขี้หวง อะไรแบบเนี้ย คือเบนมองว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่เรื่องที่ใหญ่โตเท่าที่เบนเห็นนะ ณ จุดนี้ของคนมีคู่ราศีสิงห์นะ ถึงแม้ว่ามันจะมีสามดาบ เออ ถึงแม้ว่ามันจะมีสามดาบเข้ามา แต่ว่า อืม ด้วยความที่มันมีสี่ถ้วยตรงเนี้ย สี่ถ้วยมันเป็นไพ่ของความเบื่อหน่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย เบนเลยมีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องรักสามเศร้า มันไม่ได้หนักไปทางเรื่องรักสามเศร้า แต่มันหนักไปทาง เอ่อ เหมือนกับต่างคนน่ะ ต่างไปโฟกัสที่เรื่องของงาน ถึงแม้ว่าตอนนี้จะมีสถานการณ์ที่พวกคุณต้องทำงานอยู่ที่บ้าน แต่ว่าเบนมีความรู้สึกว่างานพวกคุณน่ะ มันไม่ได้น้อยลง ลงไปเลยอะ นึกออกปะ แล้วก็คืองานไม่ได้น้อย แต่เงินน่ะมันมาช้า อืม เงิน เงินมันช้า เงินน่ะมันน้อย น้อยกว่างาน ทำนองแบบเนี้ยนะคะ แล้วพวกคุณน่ะจะต้องรับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นรับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบครอบครัวของตัวเอง พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็บางคนที่เป็นครอบครัวเป็นสามีภรรยากันแล้วเนี่ย ก็จะต้องดูแล คือแบบมันมีเรื่องที่จะต้องใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเนี่ย พอเวลาเงินมันขัดสน หรือเวลาที่มันมีงานเยอะๆเข้ามาสุมๆเนี่ย มันจะทำให้สภาพจิตใจของคนเรา คือมันหงุดหงิด อืม มันหงุดหงิด มันรุ่มร้อน อากาศร้อนๆ อะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นความร้อนอะอยู่ในเนี้ย เท่าที่เบนเห็นนะคะ แต่สิ่งที่พวกคุณทำเนี่ย มันก็คือเพื่อ เพื่อความมั่นคง อืม เพื่อความมั่นคง แบบ เบนถึงบอกว่า มันไม่ได้ มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่ถามว่าไอ้ปัญหาที่ว่าเนี่ยมันมี มันมีไหม มันก็มีนิดนึงนะคะ ก็แถมให้นิดนึงแล้วกันเนาะ มันก็มีบางคู่ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าสามดาบเนี่ย สามดาบกับ เอ่อ เนี่ย สามดาบ หกเหรียญ อย่างเงี้ยนะคะ เอ่อ การเบื่อคู่ของตัวเอง การมีคนหลายๆคนคือเจ้าชู้อ่ะ เออ มีคนเจ้าชู้อยู่ในความสัมพันธ์นี้ก็มีเช่นเดียวกัน ซึ่ง เอ่อ ถามว่ามันจะ มันจะนำพาไปสู่การเลิกลาหรือจบความสัมพันธ์กันไหม บางคนน่ะก็เรียบร้อยไปแล้ว บางคนเนี่ยก็กำลังแบบดูว่าเขาจะเปลี่ยนไหม หรือว่าบางคู่เนี่ยก็อาจจะอยู่ในสภาวะของการกำลังทะเลาะเลย เออ กำลังแบบตั้งเตากันเลย ประมาณแบบเนี้ยนะคะ ก็มีเหมือนกัน ก็ค่อยๆเนาะ ค่อยๆ ค่อยๆแบบคุยกัน ถ้ามันยังพอคุยกันได้ เพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ว่าเบนใน ใน ในณจุดนี้นะ เบนยังมองไม่เห็นถึงการเดินออกมาจากกันน่ะ อืม เนาะ อันเนี้ยเป็นคือส่วนใหญ่นะ ยังมองไม่เห็นถึงการออกมาจากกัน แต่ว่ามันเป็นการทะเลาะแน่ๆนะคะ ยังพอ ยังพอปรับความเข้าใจกันอยู่ เพราะอะไรรู้ป่ะ เนี่ยค่ะ แปดไม้เท้า แปดไม้เท้ามาสอง มาทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่เลยแน่นอน งานช่วงงานเข้าอ่ะ ช่วงเนี้ย ไม่ว่าไม่รู้แหละว่าอะไรอ่ะ งานที่ งานที่เป็นการงานของคุณ อาชีพการงานของคุณ หรือคนที่เข้ามาแทรกมาซ้อนของคุณ เอ่อ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณก็เป็นได้เหมือนกันนะคะ ทีเนี้ยเห็นไหมว่ามันมี มันทำให้ มันสร้างความแตกแยก มันสร้างรอยร้าว มันทำให้ทะเลาะเบาะแว้ง แต่ว่ามันเป็นการทะเลาะที่เห็นไหมว่า มัน มันยัง มันยังคงเป็นประเด็นที่จุกจิก จุกจิก น่าเบื่อ น่ารำคาญ เออ นะ มันเป็นเหมือนประเด็นเริ่มต้น ซึ่งไพ่สองถ้วยค่ะ เขามาบอกว่าคุณยังคงคุยกันได้ ในหลายๆคู่ เออ เบนใช้คำว่าในหลายๆคู่ ซึ่งในอีก จำนวนหนึ่งก็อาจจะ จบกันไปแล้วก็มีเหมือนกันนะ แต่ตรงเนี้ย กลุ่มเนี้ย มันยังไม่มีการจบ เพราะฉะนั้นสองถ้วยคุยกันได้ น่าจะทำความเข้าใจกันได้นะคะ ทีนี้ค่ะ ไพ่ Playfulness ค่ะ Playfulness คืออย่างที่บอกว่างานมันเยอะเนาะ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรก็ต้องเยอะ เป็นช่วงที่เนี่ยใต้สำรับ หนึ่งดาบค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องบุกป่าฝ่าฟัน คุณจะต้องแบบเหมือนสู้กับ สู้กับสภาวะเนี่ยวิกฤตการณ์ต่างๆในชีวิตของคุณ หลายๆคนในช่วงนี้ มันทำให้ เอ่อ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นอากาศร้อน อารมณ์ร้อน เรื่องที่มันเป็นปัญหาอยู่แล้วในชีวิตคุณ แล้ว เอ่อ สภาวะ สถานการณ์ที่เป็นอยู่ณตอนนี้ ก็มาเพิ่มเข้าไปให้คุณอีก เพราะฉะนั้นมันก็เลย ทำให้เหมือน เป็นประเด็นในการที่จะเหมือนกับเพิ่มพลังงานในการที่จะ ทะเลาะกันได้ได้ง่ายมากขึ้นแบบเนี้ยนะคะ ไพ่ Playfulness เขาก็เลยบอกว่าให้คุณ เอ่อ เหมือนกับพยายามเหมือน คุยกันอะ เออ คุยกันทำความเข้าใจให้มันแบบมีความสนุกสนานอยู่ในนั้น ให้มันมีรอยยิ้ม ให้มันมีเสียงหัวเราะอยู่ในนั้นบ้าง เหมือนมันขาดมานานแล้วอะ มันขาดหายมานานแล้ว ไพ่เขาไพ่เขาก็เลยแบบเตือนขึ้นมาให้คำแนะนำขึ้นมา เผื่อว่าสถานการณ์อะมันจะดีขึ้นในความสัมพันธ์นี้นะคะ <sighs> พูดแบบว่าหายใจทางหายใจทางผิวหนังอะนะ ปกติอะเบนไม่ใช่คนที่จะพูดเร็วขนาดนี้คุณนึกออกปะ บางคนหลายๆคนอะ มาติว่าแบบ พูดช้าจังเลยอะเบนก็ไม่รู้คุณจะรีบไปไหนกันนะเนาะ ฟังแบบแล้วพอรีบปุ๊บเนี่ย แล้วมันก็จะพูดไม่ได้ศัพท์ฟังไม่ได้ศัพท์แบบเนี้ยนะ เบนอยากให้คุณแบบ ใช้ ใช้สติไปด้วยในการในการฟังอะเพื่ออะไรทำไมถึงพูดถึงสติ เพราะว่า คุณจะต้องรู้เป็นพื้นฐานของคุณอยู่แล้วว่าชีวิตคุณตอนเนี้ยมันเป็นยังไงนึกออกปะความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีปัญหามากน้อยหนักหนาแค่ไหนหรือเป็นปัญหาแค่ ยุ่งยุ่งเหมือนยุงตีกันแค่นั้นเอง เออ คุณก็จะต้องไปคิดไปทบทวนเอาเองว่าคุณจะใช้วิธีไหนในการที่ประคับประคองณจุดนี้ ก็เท่านั้นนะคะ ก็ฝากเอาไว้นะคะ แต่เพียงเท่านี้เนาะสำหรับชาวราศีสิงห์และคณาสิงห์นะคะ หวังว่าคุณจะผ่านเดือนเมษาเดือนร้อนๆ ไปได้อย่างผาสุกสงบสุขนะคะ แล้วก็ ยังไงก็ฝาก เอ่อขอบคุณนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่องนี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ แล้วก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ เอฟ ซี นะคะที่ติดตามกันตลอดตลอดเลยถึงแม้ว่า เบนจะลงคลิป ห่างมากๆเลยช่วงนี้นะคะ ด้วยความที่ เอ่อหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนรู้แล้วนะ กล้ามเนื้ออักเสบนะคะ สับไพ่จนกล้ามเนื้ออักเสบกันไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ เบนเป็นคนแบบนี้นะ เป็นคนที่ทำแล้วมันก็จะต้องทำให้สุดนะคะ เพิ่งไปกายภาพมาด้วยนะวันนี้ <laughs> บอกเลยนะคะ แต่ก็ยัง แต่ก็ยังคงรับอยู่นะ ยังรับดูดวงอยู่ ถึงแม้ว่าหมอจะบอกว่าหยุดได้แล้วนะ อะไรอย่างนี้ ก็ยังมีความดื้อรั้นนะคะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้านะคะ เบนไปก่อนแล้วนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ